ฮัลโหลค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราได้เจอสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าน้องควายนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่น้องหรอกนะ เพราะว่ามันโหดมากนะคะ เราจะฆ่ามันนะคะ โหดจริงๆนะคะ บอกไปก่อน เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว แกมาเกี่ยวอะไร ฉันกำลังล่าน้องควายอยู่ โหควายมันฆ่าคนเลยนะคะโอ๊ยโอ๊ย บอกแล้วว่ามันไม่ใช่น้องนะคะ มันโหดมาก โอ๊ย ไม่น่าไป เล่นกับมันเลย โอ๊ยโอ๊ย โอ้โหโหดจริงๆ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเปิดเสาสัญญาณกัน แต่ว่าเกมเนี้ยมันเล่นได้ 31 ชั่วโมงเลยนะ ถ้าเล่นแบบครบจริงๆเนื้อเรื่องตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้ทำคลิปจนจบละมั้ง เราจะทำคลิปเฉพาะตอนที่เราว่างได้อัดอะค่ะ ที่เหลือเราก็จะไปเล่น นอก ไว ที่เหลือเราก็จะไปเล่นนอกสถานที่นะคะ ใครคิดวะ อ้อย มายัง ไม่น่ารอดนะไม่ขนาดนี้ เฮ้ยแม่ น้องบอกไม่ต้องยิงเยอะขนาดนั้นก็ได้ฉันไม่ได้โหดเท่ากับแรกแก้ว <laughs> เฮ้ยน้อง ถึงแม้น้องจะโหดแต่น้องก็แก้วนะคะ น้องมีความแบบไม่รู้อะแต่น้องโหดน้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายนะคะเรา ลองแบกเขาไปดูเราสามารถแบกเขาไปได้นะคะโอ้แต่มันถือลำบากมากเลยอะ วางไว้บนนี้ได้ไหมอะ เฮ้ย ขอโทษอย่ามาเฮี้ยนใส่ฉันเลยโอ้โหท่าทางจะเฮี้ยนกว่าฉันเฮี้ยนกว่าเดิมว่ะทำไมงอขนาดนี้เอามาเดี๋ยวเขาเฮี้ยนนั่นเองนะหาที่ดีๆอยู่ใกล้ๆดอกไม้แล้วกันนะกระเป๋าเต็มอยู่แล้วอะ <laughs> อย่างไรก็ยังดีกว่าตรงเมื่อกี้นะเฮ้ยตอนนั้นน่ะโหดมากนะแรดอะอย่าไปหาเรื่องเลย หวิดตีเจ็บมากอะแทบตุยต้องใช้ระเบิดประมาณ10 กว่าลูกอะเอาจริงไม่จริงหรอก ก็ใช้ระเบิดเยอะแหละ แต่แบบมันแรงจริง โอ้ย ขับชนจงใจขับชนหาเรื่องปะล่ะ มาดิ จงใจขับชนน่ะต้องการอะไรอ่ะฮะ น้อยแน่น้อยแน่จงใจนะเมื่อกี้ทุกคนฉันหาเรื่องฉันไม่กลัวตัวเองเลย โอ้ยมันมากันเยอะเลยว่ะ แกใจเย็นๆก่อนจ้า แกใจเย็นๆก่อน แกฉันแค่ขับรถหาเรื่องเธอเองไม่เห็นจะต้องโกรธกันขนาดนี้เลย แต่ก็ควรโกรธแหละ ชุดสวยจังเลยอะชุดเท่จังเลยอะขอชุดได้ไหมเมื่อกี้ชุดเต็มดีวันนี้ไม่ใส่อะไรอะเอารถเข้ามาใช้ปะหยามแบบสุดๆอะอย่างหยามเลย เดี๋ยวพวกเราจะเข้าใจผิดว่าเราเป็นพวกเขาปะ นี่ ขับไปชนพวกเราได้ปะ อ๋อไม่ทันแล้ว อย่าเลย ตอนนี้เราเลือกเข้าข้างฝั่งชนเผ่าไปก่อนนะคะ เราเข้าข้างผู้ชายชนเผ่านะคะ เพราะว่าเราแบบ ไม่ได้บ้าผู้ชายแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเราเลือกเข้าข้างผู้ชายบ้า ผู้ชายชนเผ่าอะ บ้าผู้ชายแต่แหละยอมรับ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ที่จริงเราจะเลือกเขาผู้หญิงก็ได้นะ ตอนแรกเราเกือบจะเลือกผู้หญิงไปแล้วรอบหนึ่ง ที่จริงเรา ชอบน้องสาวเขาไอ้ลูกสาวเขาเลยว่า ลูกสาวเขาน่ารักนะคะเขากอดเราทีเดียวเราแบบ อยากจะช่วยเขาไปตลอดเลยนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือไม่ดี ตอนนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเข้าข้างใคร เข้าข้างมิเกนมิน เข้าข้างซาบาว หรือว่าเข้าข้างอามันดา บาดาได้นะคะ หรือว่าจะเข้าข้างตัวเองไม่เข้าข้างใครเลยก็ได้นะคะ หรือจะฆ่าหมดเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันอิสระนะคะ ตอนแรกอ่ะเรากะเล่นแบบมั่วเลยนะ แบบฆ่าทุกทีมอะไรเงี้ย สุดท้ายเราก็แบบทำไม่ลงนะ แบบเหมือนกับเลือดเนื้อเชื้อไขในความเป็นเนิร์ดมันสูงดังนั้นก็เลยแบบอินนะคะ ไม่กล้าที่จะฆ่าพวกเดียวกัน เดี๋ยวแบบเป็นเรื่องนะคะ แบบเขาจับได้ว่าเราฆ่าทุกคนเลยอะไรเงี้ย อันนี้เป็นพวกเราคุยได้ปะ พวกเราลองยิงพวกเดียวกันได้ปะ เฮ้ย เขายิงเราซะงั้น เดี๋ยวทุกคนเราขอรีได้ปะ เราไม่อยากให้มันเป็นแบบเนี้ยแค่เทสเฉยๆรู้สึกผิดอะ อยากเล่นแบบฉันฆ่าหมดอะฉันไม่สนใจ ถ้าเอาตามความเป็นจริงฉันก็อาจจะแบบฆ่าหมดไม่สนใจเหมือนกันนะ ไม่แบ่งใครอะฉันเอาตัวเองเป็นหลักก็จะเห็นแก่ตัวเกินไปไงก็เลยต้องเล่นแบบเอาพวกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนะขึ้นตรงไหนเอาโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย Badger แกฉันโดน Badger กัด โอ๊ยมันโอ้โหมันแรงขนาดนี้เลยอะ แก Badger มันแรงจัง เอ้า ก็ว่าทำไมมันแรงมันโดนตัวนี้ด้วยนะคะมันแรงเพราะอย่างนี้เองนะคะเฮ้ยพวกนั้นมันมาอีกแล้ว ยอมแพ้เดี๋ยวนี้ ไม่ยอมเว้ย แกทำไมอึดขนาดนี้ ฉันไม่ยอมหรอกเว้ย แกได้ฉันยอมแพ้ไม่ได้เอาแล้วนี่หมา มาเกี่ยวอะไรลูก อย่าฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะเฮ้ยเอาไปไหนแล้ววะ ขอปืนได้ไหมแล้วกระสุนหมดปะอ๋อยังไม่หมดทุกคนนี่เราซื้อ skin มาใหม่สีทอง เมื่อกี้เขาตกไปไหนแล้วโอ้โหไปไกลจัง ขอโทษค่ะตัวเองขอโทษ ตัวละครตัวเองด้วยนะคะ วันนี้เพื่อนไปไหนกันหมดอ่ะ เขาไม่ทักทายเราเลยเขาไม่นับพวกกับเราขโมยรถเขามาใช้ไงเพลงแบบ อินเดียนะคะเราเข้ากับบรรยากาศนะคะ มีข่าวนะคะฟังข่าวได้โอ้ยโอ้ เมเกนมินเป็นคนเดียวที่ช่วยประเทศให้ปลอดภัยนะคะ จากข่าวนะเข้าข้างเมเกนมินเดี๋ยวนี้นะคะถ้าเราอยากจะเข้าข้างเมเกนมินนะคะตอนที่เราอยู่ในต้นเกมเราต้องไม่เดินเราต้อง อยู่กับที่นะคะเราต้องอยู่ในโต๊ะที่มีการแข่ง ที่มีการกินลิงกันต่อไปนะคะ โอ๊ยช่วยด้วย ต้องอยู่บนโต๊ะที่เขากินลิงกันต่อไปอันนั้นคือเข้าข้างเมเกนมินแต่ว่าเราเดินออกมานะคะเราเลยไม่ได้เข้าข้างเขาไม่งั้นมันจะเกมจบไวไม่งั้นก็คือเข้าข้างเมเกนมินเกมจบเลยไงปล่อยเขานะ ตายยากจัง ไม่ได้ยินเสียงแมวเอาแล้วแมวมาฆ่าพวกเราซะงั้น ไม่รอดนะคะพวกเราไม่รอดนะคะชาวบ้านไม่รอดนะคะเพราะว่า แมวกินนะคะช่วยไม่ได้แล้วคราวนี้ โอ๊ย มาอีกแล้ว
I'm going to give a piece of you to each of my children. Forgive me, King Min.
โอ้ขอฮิวก่อนเดี๋ยวจะตุยอีกรอบนะคะ ตุยหลายรอบแล้วโอ้โหมาตายพร้อมกันทั้งเสือทั้งคน เอาจริงๆเคยดูสมัยช่องหนึ่งที่ดังจะต้องบอกว่าโดดิโดเวลาเก็บ ของพวกนี้นะคะโดดิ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 โดอะไรถ้าใครดูน่าจะรู้จัก
I see movement.
เดินมาเจอมันอีกแล้ว อีกคนนึง คนนึงอยู่ไหน โอ้ยฉันมองไม่ค่อยเห็นนะตาไม่ค่อยดีอ่ะอยากเอาสัตว์มาสักตัวไหม ได้หมาป่าตัวหนึ่ง เอาไปขายได้ซึมมาซึมว่ายน้ำมา เสียงอะไรอ่ะ ไอ้แบดเจอร์แกกัดฉันได้เจ็บแสบมาก ถึงแม้แกจะเป็นคนละตัวก็ตาม โอ๊ย มันเจ็บเจ็บนะ พวกใครอะ พวกเราเนี่ยว่ะ สู้กันไปนะฉันไม่เกี่ยว คือต่อให้เราจะทำงานให้สีฟ้าสีเหลืองอะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่ได้แบบรักกันขนาดนั้นนะ ฉันเป็นคนแบบว่าเผื่อใจไว้หน่อยนึงเผื่อต้องมีเหตุต้องทะเลาะกันทีหลังอะไม่สังกัดผู้ใครผู้ใดอะไรทั้งนั้นตัวคนเดียวดีกว่าถึงในเจอพวกนั้นแหละแต่พวกนี้จะเป็นต้องฆ่าวะเขาว่าเขาเห็นเราเป็นฝ่ายตรงข้าม อาวุธไปไหนหมดอาวุธ โอ๊ยทำไมกด F ไม่ได้อาวุธเพราะไม่มีกระสุนและสู้ไม่ได้ <laughs> พอปามีดก็ไม่โดนโอ๊ยไม่เอาไม่เอา อย่าอย่าอย่า มันจะฆ่าเราวะ เห็นว่าเราไป บุกมันนะ
Execute the hostages!
โอ๊ยช็อตกันใช้ไม่เป็น
Chalo!
เดี๋ยวให้มันสู้ได้กันแล้วกัน รีบไปช่วยคนนี้ก่อน เดี๋ยวเข้ารีบไปแล้ว
That was close.
คนนั้นเขาโดนแรดจัดการแล้ว ฝากด้วยนะแหมรักจังเลย ฉันรู้สึกดีจังที่เขาแบบช่วยล่อแรดให้ฉันนะ เอาเดี๋ยวนะได้ยินเสียง กำลังสู้กับแมวอยู่ อ๋อโดนแมวกินแมวฆ่าแทนเฉยเลยนะทำหน้าที่แทน โดนเลยเอาอีกแล้วแรดอีกแล้ว
I see you there!
ยิงไปเลยช็อตกัน ขอรถหน่อยได้ไหมอ่ะขอขับตามได้ไหมพอจะซ่อมเสร็จได้รถมันไปแล้วไม่ทันแล้ว อยู่เดี๋ยวนี้ไอ้รถ ระเบิดเหรอมีปะ มีแต่มีด มันขับตามอยู่
Oh, you are dead meat.
โอ้โหทำไมรถเราซิ่งไม่ได้เลย
Hey, you don't scare me.
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้รถ
Throw down your gun.
ต้องขับไปตัดหน้ามันวะ คือเขาจ้างฉันมาฉันก็อยากจะทำตาม quest ให้สำเร็จนะจ๊ะ กลับมานี่ก่อน โอ้รถเรามันไม่แรงเลยวะ รถเขาแรงกว่าอีก โอ้จะไปตัดหน้าเขาเนี่ย เขาแรงกว่าเยอะอะกี่แรงม้าเนี่ยพี่ รอก่อนค่ะไปด้วยกันได้ไหมกระโดดไปขวางมันดีกว่านี่เนี่ย แซง นี่เนี่ยเกือบได้แล้ว โอ้ไม่ได้ ยิงมันแล้ว รถมันไม่แรงจะไปแซงได้ไงโอ้กว่าจะไปทันไหมเนี่ยเขาไปไกลแล้วอะ ยากไปอันเมื่อกี้เร็ว รถเราช้าเกินอะ แล้วเราก็ยิงไม่สวยด้วย งั้นเราไปเสาสัญญาณดีกว่า เดี๋ยวคนดูจะบอกว่าเมื่อไหร่จะไปเสาสัญญาณสักทีนึง ใจเย็นนะทุกคนนะคราวนี้ไปจริงแหละ คราวนี้ไม่สนใจแหละโอ้โหไม่สนใจก็ไม่ได้เลยมาเจอ quest อีก เจอ quest โอ้ยโอ้โหลุมกันขนาดนี้ โอ้ยโอ้โหลุมกันขนาดนี้ไปถึง quest ไหมวันนี้ วันนี้อาวุธเริ่มไม่เหลือยังซ่อมรถไม่เสร็จอีกอะ ช่วยผู้ถูกจับนะคะ รีบหนีไปเร็ว
If it wasn't for you, I don't know what would have happened.
ถ้าสมมติว่าไม่ใช่เป็นคุณแล้วก็คงไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ระวังโดนเสือขง้ำไปนะ ผู้รอดชีวิตคราวที่แล้ว
Warnings being on your feet
โดนเสือขง้ำเอ้ยทำไมวิ่ง
and always waiting.
ช้าจังอะ
When I get home, I'm going to take my shoes off. Mercy! Please have mercy!
หนีไปเร็วๆ โอ้ น่าสงสารไม่เป็นไรนะเดี๋ยวปกป้องเองนะ เมื่อกี้แบบเดินแบบ ย่องๆแล้วพูดว่าเดี๋ยวฉันจะถ้าฉันกลับไปถึงบ้านฉันจะไปผูกรองเท้าให้ลูกชายฉันแล้วก็แบบชิลจัดเลยแล้วฉันก็แบบแย่แล้วช่วยฉันด้วยฉันคงกลับไปถึงบ้านแล้วอะไรเงี้ยไปหลบหลังต้นไม้จากนั้น เหมือนกับความรู้สึกช้านะคนเนี้ย อะไรวะเกิดอะไรขึ้น โอ้ยโอ้ยมีคนโดน เสือโดนจับอยู่เสียเวลาไม่ได้นะคะ เจอแรดอีกแล้ววะมันจะทำอะไรฉันเปล่าวะ เปลืองกระสุนอะ มันยิงเยอะมันยิงเท่าไหร่ก็ไม่เยอะมันยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายมันต้องใช้ระเบิดตั้ง30 ลูกถึง จะพอใจ พอมีพวกมาช่วยแล้วมันก็ง่ายขึ้น แรดมานะคะ เรียกแรดมาแรดมา ต้องยิงไหมมันจะโกรธเราปะดีกว่า สลายโต มันมา โอ้ยมันมาไม่เลือกเลยวะตามมา โอ้โหทำไมมันต้องตามมาด้วยอ่ะ สู้ไม่ไหวอ่ะแรด แรงเกิน โอ้ยโอ้โหไม่ไหวแรงมาก แรงมาก โอ้โหยิงตั้งหลายนัดนี่ขนาดเสือตัวเล็กๆนะทุกคนดูดิ แล้วแรดตัวเมื่อกี้ใหญ่ตัวบักเอกอะ ฉันจะไปสู้มันยังไงวะปืนมันเหมือนยิงไม่เข้าเนื้อมันซึ่งสมจริงนะปกติแรดมันก็อย่างนั้นแหละ แรดมันหนังเหนียวนะคะ อันนี้พวกใคร
Sure, take my car. I don't need it.
เฮ้ยใจดีจังเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ ใครร้องวะใครร้องอ่ะ เหมือน <laughs> เขายอมแบบแกเอาไปเลยฉันยอมลงก็ได้ เจอวะ เอ้า
Stop! Kill the hostage! Kingman! Hold on, hold on!
นี่แน่เย้ภารกิจสำเร็จค่ะเฮ้ยแรดมา เร็วหนีเร็วหนีแรดเรา แรดมันน่ากลัวนะคะเกมนี้ช่วยแค่นี้แหละตัวใครตัวมันแล้วนะคนไม่ว่าจะมีรถไม่มีรถฉันช่วยแค่นี้แหละถ้าฉันไปฉันก็ช่วยไม่อะไรไม่ได้ ออกข่าวอะไรอันนี้ภาษานี้ฟังไม่ออกสำเนียงอินเดียนิดหน่อยนะคะเป็นภาษาอังกฤษ เจอฝั่งนั้นอีกแหละ เราจะไปที่เสาสัญญาณไหมถึงไหมพยายามตั้งใจไปอยู่เดี๋ยวข้างหน้ารถศัตรูปะเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่ถึงสักทีเนี่ย มันไปบุกรังมันอะวิทยุนี่เขากำลังแบบ ออกอากาศให้เมแกนมินแบบชนะเลือกตั้งอยู่นะไม่รู้เลือกตั้งปะนะ ชนะแบบ ให้มาเป็นผู้นำประเทศแทนใช่นะหอนี่แหละ เฮ้ยแล้วเราถืออันนี้เลยนะเราต้องถืออันนี้สิลูก ถือจะซ่อมรถอยู่นั่นแหละนี่แหละเสาสัญญาณที่เราต้องมาทำลายสัญญาณมันก่อนโอเค ข้ามขั้นตอนเลย <laughs> ไม่สนใจการยิงเลยข้ามขั้นตอน เปิดเลย แล้วค่อยมายิงทีหลัง โอเค ปฏิวัติดีกว่าเปิดพื้นที่เพิ่ม พอละครั้งได้ปะโอเคเรามาถึงอย่างปลอดภัยแล้วนะกล่องพวกนี้มันเตะได้นี่หว่าที่ผ่านมาเราไม่ยอมเตะมาเลย อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้เตะได้ เราไปทำ quest เสริมกันดีกว่านะคะ เหมือนกับเอาของ quest เอาของนะคะไม่ได้จำเป็นกับเนื้อเรื่องจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่นะเราค่อยๆลงขอตื่นเต้นนะคะโอเค ศัตรูไปไหนหมดเอา หมานี่หว่า ไม่ใช่ศัตรูแต่หมาโอเค ค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งที่ศัตรูไม่มีแต่หมา quest อยู่ไหน ได้แล้วของหนึ่งชิ้น
Got the first one.
Good work. One more to go. Carefully now.
Got you.
แกโกรธฉันมาจากไหนเนี่ยโอ้โหปามีดใส่ฉันทำไม ฉันขโมยของแกฉันก็ควรโกรธแหละแต่ว่า อย่าเพิ่งฆ่าฉันเดี๋ยวมันจะไม่ผ่าน quest น้อยไอ้พวกนี้ทำให้ฉันไม่ผ่าน quest มาหลายรอบเลยนะ ก็รู้ว่าเล่นอ่อน จึงจะมาแกล้งยังจะมาฆ่ากันอีกเอาแล้วทำไมเราไม่เอาจานร่อนมาไปนึงนะเอาขับจานร่อนดีกว่าถ้าทางจะไกล เอาอีกแล้วต้องการโดนยิงหรือยังไงอะไรควันควันตรงนั้นไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราจะไปตรง quest นะคะ อันนั้นควันควันอะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ยทำวัดพิธีหรืออะไร ไม่แน่ใจนะ ลงเลย ศัตรูอยู่ปะวะ โอ้โหพี่ลึกลับเลยดีกว่า ถึงปะ โอ้ไม่ถึงว่ะเดี๋ยวหลบตรงนี้ก่อน ลงก่อนลงก่อนโอ้ยมองไม่เห็นว่ะศัตรูมองไม่เห็นนะนึงนะ ไปถึงฉันมองไม่เห็นศัตรูอ่ะ โอ้ยมองไม่เห็นว่ะ ไปไหนละ อ๋อนี่ไง ตาไม่ดีอ่ะขอโทษทีต้องมามองใกล้ๆนี่เป็นคนสายตาสั้นนิดหน่อย เบอร์ว่ารักแถบอะไรอย่างงี้ ต้องรีบไปก่อนที่เวลาจะหมดเวลาแค่1 นาทีเอง นี่ทางนี้ <laughs> รถฉันขอโทษตัวใครตัวมันนะ
Well, here are your packages.
แกเอาไปเลย
Thank you. The Golden Path continues to be in your debt.
ขอบคุณ เป็นหนี้ บุญคุณเลยนะ
I'll let the people in charge know what you've done for us.
เป็นหนี้บุญคุณ คุณเดี๋ยวฉันจะให้ดูซิว่าคนของเราจะทำอะไรได้บ้าง กระบวนการล่อซื้อนะคะเราซื้อใจชาวบ้านเขาโอเคทุกคนขอจบตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวที่เหลือเราคงไปเล่นเองอะเราคงอาจจะไม่ได้อัดเพราะว่ามันหาเวลาอัดไม่ค่อยได้นะคะมันอยู่ในที่ที่เสียงดังเพราะส่วนใหญ่แบบเอาไปเล่นข้างนอกอะไรเงี้ย ก็เจอกันก่อนครั้งต่อไปไว้เดี๋ยวมาเจอกันวันไหนว่างอัดก็เดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบายนะคะขอบคุณค่ะดีใจที่ยังมีคนดูบ้างนะคะ